16กรกฎาคม2568เป็นวันที่77ที่ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนลขอถวายเสียงสวดสัสตยากระสุรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสักฆบ,บูชาและอาจารย์รียบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติประลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด กดกราบพระรัตนตรัยอรหังสมาสมุทธณพระควาพุทโธพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาพพพกขาตพระควตาธโมธรรมังนัมมา,าสุปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโคสังคังมมิ บทบูชาพระภัยรีพินาศอรหังสมมาสุทโธสุธิรังปรณนผพุโตผู้เนหิพรามาโนธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสระสระนังคตโตผู้เชมิรัตนตยังธรรมังจรามิโสธีนาบทสวดชุมนุมเทวดาสมานตาจักรวาเรสวัตรางคันดุเทวดาสัทธังมุนิราชสัสนันตุสักขโมคะทังสักเคาเมจารุเปคิริสิการัตเตจันติริเขวิมาเนทิเประเถจขามตารุปนาคาหันิ ภูมามาจยันตุเทวชละทะลบวิสเมยคขันธพนาคารติทันตาสันติเกยมุนิวราวัจจานัสทเมสุนันตุธรรมสวนาการโลอยัมพะทันตาธรรมสวนาการโลอยัมพัทธันตาธรรมสวนาการโลอยัมพะทันตาบวสวดบุพภานคณมการนโมตสัพพคโตระตูสัมมาสุทธสานนโมตสัพพะโตระตูสัมมาสุทธสาน นโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบวชสวดไตรสรณะขมนาปารถพุทธังสรณังขฉามิธรรมังสรณังขฉามิสังฆังสรณังขฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังขฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังขฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังขฉามิปติยัมปีพุทธังสรณังขฉามิปติยัมปีธรรมังสรณังขฉามิปติยัมปีสังฆังสรณังขฉามิ บทสวดสัจจกุริยาคาฐานะทีเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาธานัตทิเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาธานัตทิเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาธา บะสวดิระตะนะปนามคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตะสเรจิตตังธรรมังนัเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังคังนเมรัตนะภูตะวิสุทธศีละทิธิเอตังนัมเมตรัตานังรตนาตยวหังสัมมาสโมสาริวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตาภุะโญขวสัมปวตังอาสุมิตยามพิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตธิตะเรสามะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจากจิเรนจาปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอธิธทธุศัสตังวินยูหิปันธิตะเชะเนหิวิชัญยรูปังโลกรัรมหิเกหิจิกะถาจุปลภันิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิสมุตป,ปัสสตังมณสิสุทธัพสุทธปสสะทานัง ุญยัตถิกานะมะสม,มุตตมะกุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสารนังขาตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพานะสัชิกิริยายุปะนิสัยถังสัมมากิสัมมากิเลสมามะลโสธนะวิโสธนสิทธิยาจะา สาทุหิอัฏฐาปุสาเลปุปเสวณียังปาเนหิจาปิสารนังขมณียเมวะตัสมาหิตังตรัตนังสารนังขตัมหารตินที่วังฆะนะเนสุมะนัมมัสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปัสตนาจิตตาตัทธานุปริยาจาริยาปัตตัทธานุปาริจาริยาสัทธารตาจาปิยเนะตัทธสุกัน พะเวมุเตเชนะตัสสะจัสทาปิสุวัติโหตตโยเจทะธรรมวินยัยยมหิประมาณนภูโตโลกุตราภิสมยโนยนิยโตสุโคชังตัสโสปนิสาย,ายะจายะอยัมปิโหตตวัดุตเเยปริจิตโตสุปสาทการโร การสิทธิคาถาโยจักภุมามโมหัมมลาปกะกโทสามังวัพุโทโธสุขโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชะนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานามามิโลกาสะนาถจาวินายกันจะตันเตชะสาเตชะยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเสมนตุธรรมโมทัโชโยวิยาตาัสาสะสัตถุทัศเสสีโลกะสาวิสุทธิมัง บินญ,ญาณิโกธรรมะทรารสักทารีสาตาวโหสันติกโรสุจิโนโนธรรมังวรันตังสวรสานะมามิโมหกปทาลังอุปสรรตทาหังตันเตชะสาเตช,าสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตูสัทธรรมเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสาป,ปาูปักกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจาสวกขาตธรรม,มังวิธิตังกโรติสังคังวารันตังเสรสานะมามิพุทธ มสีละทิดทิงตันเตชสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทสวดนโมการอถากาคาหานโมอรหัตตส,สัมมาสัมพุทธสังมะเหสีโนนโมอุตตมธรรมสัสสะสวะขาตเสวะเตนิัา นมโมมหาสังฆา,าปิวิสุทธสีลทิติโนนมโมโอมาตายรัฐสารัาราตนตยศาสาธุกังนมโมโอมากาติตาสาตาสาวัตถตยศป,ปินมโมการัมประาเวนะวิคาชันตุปัทวานมโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการรัสเตเชนะวิทิมี โหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตรตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสูวิหารติกกบเรถถูสมิงมหาวันเนมหาตาพิภูสังเคนาสัตถีวะสมาเตหิพิภูสะเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิสโลกะหานุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปิกาหุนติพระควันตังทัศนายพิภูสังคันจะออธปุจจตุนังสุทธาวาสกายิกานางเทวานังเอตัะทโหศีอายังโขพระควาสเกส ราติกกับปรยวปู่สนมิมหาวนเนมหาตาพี่ปูสังเขนัสทิงปัญจมาเตหิพี่ปูสเตหิสัพเเหวะอระหันเตหิทัศหิจโลก,กทานตุหิเทวตาเยคุยเยนะสัน,นิปติตาโหติพระกวาตังทัศนายพี่ขู่สังคันจะยันนุนามยามปีเยนะพระกวาเตนุปสังกเมยามอุปสังกมิมกตวาพระกโตสันติเกปาเจกาขาถาภาเสยามาตี อธโกตาเทวตาเสยยะทาปีนามัพระวะปุริโสสัมมชิตังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาริตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวันเอวสุทธาวาเศสุเทเวสุอันตรหิตาภควตุขรโตปาทุระหังสุอธโคตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอธังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควตุสันติเจีมังคาถังกภาสีมหาสมัยโยปวนาสิเทวกายาสมาคตา ามหาอิมังคธรรมะสมัยยังท้าคิดไเยวะอป拉จิตสังขันติอัตโกอปราเทวตาภโตูสันติเกอีมังคาถังอภาสีตัดประพิคุโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารตีวันเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโกอปราเทวตาภโกตูสันติเกอีมังคาถังอภาสีเชตวาขี่ลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหัดจัมมะเมชเตสจรันติสุทธาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อธโขอ布拉พะโตอธโขอราเทวตาพะโตสานติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกสิพุทธังสำรนังขตาเสนเตคขมิสันติอปายพูมิงปหายามานุส,ททส<ใ>ังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติตีอธโขพะวาภิขูอามันเตสิเยภูเยนะพิฆเวทัศสุโลกาหันตุสุเทวตาสันนิปติดาโหิีัตาคาตังทัศนายพิขูสังขจจเยปิเตภิฆเวอเฮสุงอตีตามัฏฐานังอรหันโตสัมาสัมพุทธะ เตสัมปิพระวันตานงเอ,งต,าเต,าาอตาพระมา,า,เ,ยมะมาเยวะเทวตาสาันิปฏิตาภวิาวาาอาเฮสูมเสยยะาาปีไมหังเอตรหิเยปิเตพิคเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันตูสัมมาสัพพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตาพระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะาาปีไมหังเอตรหิอาจิกิสามยิปิค กายานังนามานิกิตติยิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศส,สามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมณะศิกรโรถาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิพขุภคะวโตวปัจจโสสุภคะวะเอตัพเทโวจา สีโลกามนุกัสามิยทัภูม,มาทัทสิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตาตาสมาหิตาปุตุสีหาวสันลีนาโูมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามสาัสสาสุทธาวิปสัสสนมนาวิลาพินโยปัญจัตเตยตัตตะวะวนนกาเปิวัทเวตโตอามันตยสิสัทธาสาวกีศาสนีระเต เทวกายาพิกันตาเทวิชานาแถพิคโวเตจานตาปัมมักรุงสุตตะวะพุทธศาสานังเตสัมปาตรุงยานังอมนุสยานัทสานังอาเปเกสตัมมัทขุงพิสาสหัสสังอธัฐสัตติงสังเอกสหัสสานังอมนุสยานัมัทสูงอาเปเกนันตมัทขุงพิสาสภะพุทธาหุงตันจะสภังอภิญญายววะกิตวานะจักรภูม่าตัตัวอมันตยิสัทธาสาวกเกศาสนีรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาแถพิคโวเยโวหังกิแตยิสามิขิราเหียนุ พระโสตาสหสาวยคขาภูมิกาบรัตธวาอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูเยสสินูโมธมานาพิกามูพิกูนังสนิติงวะนางสาหัสสาเหมมาวตายาขานานันตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูเยสสินูโมธมานาพิกามูพิกูนังสนิติงวะนาง สาตาคิราติสหัสายักขานานัตะวันนิโนอิทิมันตูชติมันตูวันนะวันตูเยสัสินโมธมานาพิกรรมุภิกุนังสมิติงว่านางอิเจเตโสรสาสหัสายักขานานัตะวันนิโนอิทิมันตชชติมันตูวันนะวันตูเยสัสินโมธมานาพิกรรมุภีกุนังสมิติงว่านาง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตว,วันนวันตเยสัสินูโมธม,มานาพิการุพิกุนังสมิติงว่านางกุมพิโรราชาคาหิโกเวกุลลสานิเวสนังพินโยนังสตาสหัสสังยขานางปยิรูปปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกสโสปะาคาสมิติงว่านางบูริมาบตริมาจทติสังราชาทัตร,ระโถภาษาสติคันทพานังอธิปฏิปฏมหาราชายัยสัสิโสภุต,ตาปิตตสาภาว,วูอินทนานามามหาพลา อิทิมันโตชุดิมันโตว,วันลวันโตเยสะสินโนโมุทมานาพิกามุพิก ว่านางถ ja ah ้าขีนันจัดที่สังราชาวิรุณโหตัสภาาสติคุมพันธ์ทานางอาิปติมหาราชเยทสัสิโซปุตตปิตัสสะพระหวอินทนามามหาภลราอิทิมันตูชุติมันตวันนวันตุเยสัสสินุโมธรรมานาภิกกมุภิกุนังสมิติงว่านางปชิมาจัดที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชัยทีสัสิโซปุตตปิตัสสะพระโวอินทนามามหาภลราอิทิมันตูชุติมันตวันนวันตเยสัสสินุโมธรรมานาภิกกมุภิกุนังสมิติงว่านาง ปุตตรัญจาทิสังราชาอุเบโรตัสภาษาสติยัคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโซปุตตาปิตัสพะโวอินทนามามหาหลภาอิทิมันตุชุติมันตววันวันตุยสัสสินุโมธรมานาภิกามูพิกุลังสมิติงวะนัง ุริมาทิสังตธตตะรโถวทัคีเนนะวิรุณหโกบัชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชาสัมันตาจัตุโรทิสาทัตละมานาตทางสุวะเนกาปิวัตเวเตสัมมายาวิโนทาสาภูวจาลิกาสถทานมายาคูเดนทุเวเดนทุวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกาเมเสโถจักกินุมันทุนิมันทูจักปนาโทโอปมันโยจักเทวสุตโตจมาตตลิ จิตาเสโนจักขันทโูนโรราชาชโนสัพโออาคูปัญจสิโคเจวติภรูสุริยวัชชาเอติจเนจราาโนขันทภพาสราชุพิโมทัมมานาพิกามุพิกูนังสมิติงว่านังอถาภูนาภาษานาคาเวสาลาสตัดสักการภารสัตระอาคูปายาคสยาติภิยามุนาทตรถาจอาอากูนาคเนศสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสมิติงว่านังเยนาคะรา สาหารันติทิพาทิสาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวณัมชปตาจิตราศุปนาอิติเตศนามังอภยันตานาคราชานมาศีสุป,ปันนตเขมมก,กาสิพุทโธสัญหาหีวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุป,ปนาสรมกากังสุพุทังชิตาวชิวรหัตเถนะสมุททางอสุราจิตาพาตโรวสวัเสเต,เตอ,อิทิมันตูยศส,สิโนการักันชามหาพิสมาอสุราธานาเวทสา เวปจิติสุจิตติจัพปะหาราโทนมุจีสหัสตันจัปภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพริงเสนังราหุพัทธามุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขูนางสมิติงวะนังอาปูจัปเทวาปทวีจัตเตโชวายโยตหาขมุงวารุณาวารุณาเทวาสมโมใจยศสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายศสิโนทัศเตทัากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันตูชุดิมันตูวันนวันตูยศสสิโนมลธมานา ว่านางเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตาสขันตานิปุรกิตาวาอาคูมันถาวราหากาวาสุนังวสโ,โสโมเสโสภกปาคาภุรินท,ทัตโธทัศเตทัสทากายาสาเพนาน,นันตวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตว,นวันวนวันโตูยสัสินุโมทมานาพิกรมมพิกูนังสมิติงว่านาง อาถะคูสาวคูเทวาชารมาคิสคาริวาอริตากาจโรชาจาอุม,มาบุพานิพาสีนวัรุนาสหธรรมาจาอาจุตาจาจเนชากาสูเรยาดุจิราอาคูอาคูาสาวเนสีนทัศเสเต,เตทศากายาสัเพนานตตวันนิโนอิทิมันตชุริมันตัวนวันตเยสัสสีนุโมธมานาพิการมพิกุลังสิติงวานางสมานามหาสมานามานุสามานุสาาุตมาคิธามัูสิกา คูอาคูมโนปทูสิกาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัเสเตทศา,ากายะสัพเพนานันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุริมันตัวนวันตัวเยสัสิโนมุทมาณพิกัมพิคูมมนังสนิติงวันัง สุก,กาการุมหาอรุณาอาคูเวคันนาสาสหาโอทานตะไคาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทรมมันตาหาราคาจามิสก,กาเจยสัสสิโนท่านยังอาคับปุนโนโยที่สามพิวัสติทัเสเตทัศกายาสัเพนานัตะวันนิโนอิทิมันตชุดิมันตันะวันตเยสสิโนโมุทธมานามพิ่กมุพิกูนังสุพิติงวะนางเคมิยาดุสิตายามากะทก,กาเจยสัสสิโน เทศหาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาหาคูปรณีมิตาทศเสตทะสากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุตริมันโตวันนวันตุเยสัสสินโมธรรมนาพิกรมมพิคุนังสมิติวะนางสถิติเทวานิการยาสเพนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคาชุงเยจันเยสติสาสหปะวุธาชาติมักขีลังโอคตินนัมนาสว่างทักเขโมคัตตรังนาคังจันทางวะอสิตาติตัง สุภามาปรามาตัวจตัตุตตาอิทิมโตสหัสสังนางปุมาโรติโสจ่สุปาคาสมิติงว่านางสหัสสร,รมโนกานางมหาพรมาพิาตินติอุปปัปนโนชุติมันตพิสมากายโยเยสัตส,สิโสทระเศรษฐิราคาอาคูปเจกว,วัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหารตโตปริวาริโตเตจสัสเพออภิกันตตสินเทเทเวสพ,พรมเก มาราเสนาพิกามิปันสักกันหันสามัทที่ยังเอถาคันหันถาพันทาัาราเคณนะพันธมัทูโสมันตาปริวารเรรถมาวูมุจิถาโกจินางอิติตัฐามหาเสนกันหาเสนางอเปสยิมานินาตรมา,า,าจับสสวังกัตวานาเพระวังเยถาปาวุสโกเมโกทนายันโตวสวิชุโกตัดาโซปจุทาวติสัง โธอัสยังวเสตันจัจสพังอภิญญายววะคะิตวานะจักขุมาแต่ตัวอามันแต่ยิสัทธาสาวะเกศาสนีระเตมาระเสนาพิจันตาติวิชานาถพ,พิขโควเตจจาอตาปะมก,กรุงสุตวะพุทธศาสาสานังวีตาราเคหิป,ปาการมุงเนสังโรมัปิชยุงสพเพวิจิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสภูเตหิสาวกการเตชะเนสุตตาตี บวสวดมังคระสุตังเสวนาจะพาระนังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตํมมังครรุตตะมังปฏิรูปเทสวโสจักบุเพจักกตปุญญาตาอัตตสมมาปนิทิจะเอตํมังคารุตตมังภาหุสัจจานจสิปัญจวินโยจสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมังครรุตตะมังมาหุสัจปันจนปัญจธิารายสักสสโหอนาษุลาจายามันตกเอตัมังคารุตตมังาหจนจริปัจวิเาโยจักสุสิกโต อนัวชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวติปปามัชปานาจัสรโมอปมาโทจะธธมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจานิวาโตจัสนตุถีจักตันยุตากาเลนะธรรมสวังเอตัมมังคารมุตตมังขันตีจัสวัจัสรตาสมานันจะทัสนังกาเลนะธรรมะสกฉาเอตัมมังคารมุตตมังตัปโวจัพหมะจริยาจั อริยสัจจานัทสนังนิพพานสัจจิกริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธาสาโลกรรมเมหิยิจิตตังยศนกรรมปฏิอโศกังเวรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตะวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพธโสทิงฆาชันติตันเตสังมังคารมุตตะมันติบทสวดรัตนปะริยังกินจิวิตังอิทวาหุรางวาสเคสุวายังรัตนังปนิตังนันโนสังอธิ คาคตนะอิธรรมปีพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสตเตนะสุวัตถิโหตุขายังวิราคังอภัตตังปณีตังยะทาชกาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสตเตนะสุวัตถิโหตุยำพุทธาเศธโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุ เยบุคลาอัฏสาตังบัสะทาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตให้ขิเนยาสุขตัสสาสาวก้าเอเตสุทินานิมหพภรานีอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนัสเจนะสวัติโหตุเยสุปายุตามนัสาทันเหนานิกามิโนโคตามมัสสนันมีเตปฏิปตาอมตังวิไคหานัฏฐานิพุตินพุชมานาอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนัสเจนะสวัติโหตุ ขีน่นางปุรานังนาวังนัติสัมภวังวิรัเตจิตยายติเกภวพมิวสเตขีนะพีชาวิรุณหิชันทานิพันติทีรายธายมปฏิโปอิธรรมปิสังเครตตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหตูบทสวดธ,ธรรมบทสหัสวรัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจาอยางอิทราปชาอัตาอาตาทันตสสโอสสานิจังสัญญ สัญญาตจาริโนเนวเทวนคันทพโพนมารสพรมุนาชิตังอปะชิตังกยิราตถารูปสัสชันตุโน,โนบทสวดเกตปุตสุภาจิตตามิตังเตนะภควตาชาณตาปัสตะระหตาสมาสมพุเทนะเอธะตุเหมาอนุสาวเวนาามาปรมะปรายามาอิติปริยายมาปฏิกสัมปทาเนนมาตักกะเหตุมานายะขะเหนมาอาการปริวิตะเก ทิฏฐินิชานัขันติยามาภะพารูปตายามาสามนโูนคโารุยะถาตุมเมหิอตตนาวชาเนยยาถาอิเมธรรมาอกุสราอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินยุคระหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยาถายะถาตุมเหอตตนาวชาเนยยถาอิเมธรรมาอกุสราอิเมธรรมานวชาอิเมธรรมาวินยุปัสสา อิเมธรรมมาสมันตาสมาธินาอิตายสุขายะสังวัตตันติอทาตุมเมเฮอุปะสัมปัชชะวิหะเรยาธาตี บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตธรรมประมายุงชลูปานิตสันนสันติตานาออตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราถาสุขวะหานิอุปนิยติชีวิตตรรมประมายังชลูปานิตสันนสันติตานาเอตังพยังมรเนเนปขม,ม,มาโนโลกามิสังปชาหิสันติเปโขโยทกาาเยนะสังยมวาจายา เจตสาตังตัสสาเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปกโรติปุญญงธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุกขติงคัชันติธรรมจารีสัพเพสังขา ติจติยะถาปัญญายะปสติอัถานิพินทิทุกเขะสามัคโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขติยะถาปัญญายะปสติอัถานิพินทิทุกเขะสัมัคโควิสุทธิยาสเพธรรมะอนัตติยะถาปัญญายะปสติอัถานิพินทิทุกเขะสามัคโควิสุทธิยา เวสวดอปันนักกะชาดกอปันนกกะฐานะเมเจทุติยาอาหุตะกิกาเอตัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพระหูงเวสรนังยันติปภะตานิวานิจจะอารามรุปขจเตยานิมนุษาพยตันชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสมาคมาสพัทุกขาปมุจจติโยจักพุทันจะทธรมมันจะสังคัญจัตสรนังคาโตจตาริอริยสจานิสัมมปปัญญายาปสติทุขังทุกข าทางทุกขสาจะอติก,กมังอริยันจาอถังขิกังทุกขูปสมคามินงังเอตังโขสรารนังเขมัง,เอ,ง,มมงเอตังสมุตตะมังเอตังสมาครมมาสภัททุกขาปมุตจ,จติบทสวดพันเทกรัตตคขาอาติตังนานาวาขเมยยานปะดิงทางเคอนาคตังบุคคลไม่ควร สิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงแยทธาติตำปะฮีนันตังอปัตตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังขปังตังวิถามนุภระรุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งคำปัจจุบันไม่งอนเงนี้ยนไม่ครอนแคลในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโลงเถิด เชวากิจมาตบปังโคชัญญามรณงสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนักีโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตามตันที่ตังตังเวพันติกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนีตี รมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีนแล้วบวชสวดพินหักปัจเจเวคคณะปาฐานชรารรมัมพิชรังอนันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ทรมัมพิพระยาทิงอนันติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้คนความเจ็บไข้ไป มราณาธรรมมหิมราณางอนานติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะรู้พ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพระราศากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกรรมหิกรรมทายา ไมโยนี้กรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามิกัลยานังวาปาปังวัตสาทายาธาภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตรพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ วันทุกวันเิน บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาขุขปตะนิทุขขาพยปตะนิพยาสกปตะนิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพังคุณยสัมพังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติเศริยาทานังทัตันตุสัตธายะศรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตางหุนตุขันฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระปตาปเจกานจัจยยังพระรังอรหันตามันจเตชีนารักขังพันธามิสัพพโสบทสวดเทวตาปิ ธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบคเรโพธิคเรตหินตหินต,ตาธรรมทานีนะพวันตุปูชิตาโสถิงกรนณเตทาวิหารมาทะเลเทราจมชานาวาการสพิคโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสากาขามาจารเดเสนิคมาจาอิสรา สปาร์ณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราพุชายเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัาโวปปาติกานินยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัเพปิทุกขัสกรุณตุสังขยังทาจุจีรังสตังธรรมโมธรรมัราชกุขราสังโคหตุสมันโควะอัธายาจิตายะจักอัมเหรักุสัธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสปารุเนยามะธรรมมอริยปเวทิเต บวชสวดสัพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภนามเสยุญยสีทานิกตาสาญาณัญญานิกตานิเมเตสันจ่าพาคิโนโหนตุสัตตานันตปมาณากาเยปิยาคุณวันตาจ่ไมหังมาตาปิดาทโยทูทิฏฐาเมจ่าเตฏฐาวาอันเยมชันตเวริโสตตตูสัตตติติทานติโลกะสมิงเตภูม,มาจัตุโยนิกา ปเจกะจตุโวการาสังสาราภวะภเวยาตังเยปฏิทานมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสเพสตตาสัทาโหตุอเวราชุขชีวิโนเขมัตปทันจับกบนตุเตสาสาสิชัตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและพิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลาย เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพ,าพาระรตานไตรด้วยการสัทยายบวตสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิด แก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเวทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัธยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งภัยรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยันตสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด